นิยายเสียง เรื่อง หงส์สีชาด ภาคหนึ่ง เล่มหนึ่ง บทที่หก คืนนี้ช่างยาวนานนัก ซื่อเซียงลากร่างอันเหนื่อยอ่อนย้อนกลับมาทางเดิม ชุดคลุมสีขาวหล่นคลุกดินอยู่ตรงหน้า แต่นางไม่ได้นำพา หยิบขึ้นมาคลุมร่างด้วยท่าทางเฉยเมย อากาศยามนี้เย็นลงมากแล้ว อาภรณ์ตัวบางจากผ้าราคาถูกมีแต่จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายลดต่ำลง ชุดนี้แม้ซื่อเยี่ยนมอบให้ แต่ก็หาได้มีราคามากมาย ดูแล้วเป็นผ้าที่พี่สาวผู้นั้นเลือกมาให้ซื่อเซียงต้องขายหน้ายามสวมใส่ เด็กหญิงไม่สามารถล้มป่วยได้ในเวลานี้ สกุลซ่งกำลังจับจ้อง หากจะขจัดเบี้ยของฝ่ายนั้นต้องทำเสียตั้งแต่ตอนที่พวกมันยังไม่ทันได้ตั้งตัว เมื่อความเชื่อมั่นสั่นคลอน โหแต่ละอี้จะค่อยๆถอนตัว การสร้างบ้านในสมัยนี้แม้จะลงหลักปักฐานแล้ว แต่การย้ายก็ไม่ยาก มีหลายคราวที่อี้ขนาดใหญ่ล่มสลาย อี้ขนาดเล็กก็หันไปพึ่งอี้ขนาดกลาง และรวมตัวกันจนกลายเป็นอี้ขนาดใหญ่แห่งใหม่ แต่ละอี้ประกอบด้วยจวนของโหที่อยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยบ้านเรือนน้อยใหญ่ตามกำลังฐานะ ผู้คนส่วนมากศรัทธาในโห ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้นำที่สืบเชื้อสายของชนเผ่าตน เมื่อโหกล่าววาจา พวกเขาจึงยินดีติดตามโดยไร้ข้อโต้แย้ง อี้ชายแดนหลายแห่งถึงกับได้ชื่อว่าประชาชนในอี้นั้น ยอมตายตกตามกันจนสิ้นเผ่าพันธุ์ ดีกว่าให้ข้าศึกรุกรานดินแดน ฟางอี้ของสกุลหลินถือเป็นหนึ่งในอี้ชายแดนที่มั่นคง ด้วยมีรากฐานมาจากอี้ขนาดเล็กหลายแห่งที่รวมกันเป็นอี้ขนาดกลาง เช่น เซวอี้ของสกุลเซว เขออี้ของสกุลฟาง ซืออี้ของสกุลซือ สกุลเหล่านี้เป็นสกุลนักรบที่ครอบครองพื้นที่ชายแดน พวกเขาไม่เพียงแต่สามารถขับไล่ข้าศึก แต่ยังทำให้ชาวบ้านที่ลี้ภัยเข้ามาสวามิภักดิ์เป็นพวก ด้วยเหตุนี้ โหรระดับสูงจึงพยายามโค่นล้มสกุลหลิน เพื่อที่จะครอบครองอี้ชายแดนอันแข็งแกร่งเหล่านี้แทน แต่นักรบใช่ภักดีง่ายเพียงนั้นหรือ เมื่อทราบว่าสกุลหลินมีภัย ตัวแทนแต่ละสกุลจึงส่งนักรบของพวกเขาเข้าสู่เมืองเอกของฟางอี้ กองกำลังจากหลากสกุลผลัดกันลาดตระเวนจนศัตรูยากเล็ดลอด พลังของฟางอี้ทำให้คนสกุลซ่งหวาดผวา กลัวว่าวันหนึ่งตนจะถูกแว้งกัด ด้วยเหตุนั้นพวกเขาจึงตระเตรียมแผนการทำลายชื่อเสียงคนสกุลหลินผู้โด่งดังที่สุดสองคน ซื่อฉินและซื่อเซียง ไม่ว่าจะทางใดคนสกุลหลินล้วนเหยียบอยู่เหนือคนสกุลซ่ง องค์ชายรองและองค์หญิงห้ามีฐานะสูงส่งกว่าองค์หญิงองค์ชายของสกุลซ่ง ดังนั้นจึงต้องกำจัดก่อนที่สกุลหลินจะผงาดไปมากกว่านี้ เดิมทีสกุลซ่งคงไม่รีบร้อนเพียงนี้ แต่สกุลซางสายรองกำลังตีตัวออกหาก ด้วยศึกภายในบ้านหนักหนานัก พวกเขาไม่มีกำลังมากพอที่จะน้อมรับศึกนอกบ้านอีกสาย แม้บางสิ่งจะเปลี่ยนไป แต่บางเหตุการณ์กลับคงเดิม สกุลซ่งเคยคิดร้ายกับซื่อเซียงอย่างไรก็ยังคงเป็นแบบนั้น แต่บางอย่างซื่อเซียงคิดว่าแม้แต่ตัวนางเองก็ตั้งรับไม่ทัน ทางเดินทอดยาวไปยังประตูทางออก เกี้ยวไม้จอดรอเจ้านายอยู่สองหลัง ลวดลายลูกปัดโดดเด่นท่ามกลางคบเพลิง บุรุษผู้ยืนอยู่หน้าประตูมีสองคน หนึ่งดำ หนึ่งขาว โดดเด่นท่ามกลางเหล่าทหารที่ยืนเฝ้าระวังอยู่เบื้องหลัง ผู้หนึ่งมีใบหน้าคมเข้มดังนักรบ หากผู้ใดกล่าวถึงแม่ทัพที่อยู่ในห้วงคะนึงของสตรี ก็คงเป็นเขาผู้นี้ ซางหยางเจี๋ยจะอย่างไรก็ทำให้ผู้คนไม่อาจละสายตาได้ ดรุณีน้อยใหญ่จึงเก็บภาพเขาไปฝันว่าเป็นสวามีของตน ขณะอีกผู้ที่ทำให้ซื่อเซียงชะงัก บุรุษในอาภรณ์สีขาวสะอาด กลมกลืนกับหิมะซึ่งตกปรอย ชายผู้นี้มีผิวขาวจัด ใบหน้าหล่อเหลายิ่งนัก ทว่าเมื่อเทียบกับซางหยางเจี๋ยที่อยู่ข้างๆ กลับดูบอบบางและอบอุ่นมากกว่า ซางขงเจี๋ยมีรอยยิ้มประดับบนใบหน้าไม่จางหาย ทำให้เขาดูเป็นคุณชายที่เข้าถึงง่าย อบอุ่นประดุจแสงตะวัน รอบกายเขามักมีคนรายล้อมอยู่เสมอ ผู้คนต่างถูกเสน่ห์ของเขาดึงดูด ทว่าเมื่อคุณชายสกุลซางทั้งสองยืนเคียงข้างกันแล้ว รัศมีที่เคยเรืองรองของซางขงเจี๋ยกลับดูเหมือนถูกซางหยางเจี๋ยกลบไปเสียหมดสิ้น ไม่น่าแปลกใจที่ซางขงเจี๋ยจะเกลียดชังพี่ชายจากตระกูลสายหลักผู้นี้นัก ในเมื่ออีกฝ่ายโดดเด่นเพียงนี้ แม้จะไม่ได้ตั้งใจ แค่ซางหยางเจี๋ยยืนอยู่ตรงนั้น ทุกสายตากลับหลงลืมแล้วว่าซางหยางเจี๋ยก็ยืนอยู่ข้างกัน การก้าวเท้าอย่างเชื่องช้าเกินความจำเป็นของเด็กหญิง อยู่ในสายตาของบุรุษชุดดำ แม้สีหน้าจะไม่เปลี่ยน แต่เขาก็สัมผัสความผิดแผกนี้ได้ องค์หญิงห้าผู้นี้เห็นพี่สาวยังกระโจนเข้าใส่ เหตุใดถึงมีท่าทีหงอยเหงาเพียงนั้นเล่า ดวงตาของชายหนุ่มพลันจับจ้องไปยังน้องชายที่อยู่ข้างๆ ซางหยางเจี๋ยทราบว่าซางขงเจี๋ยมักดึงดูดคุณหนูทั้งหลาย ทว่าท่าทางขององค์หญิงห้ากลับไม่น่าใช่ท่าทีของคนหลงใหล ตรงกันข้าม ควรจะเป็นลักษณะของคนที่ไม่อยากเข้าใกล้ แต่จำต้องใกล้เสียมากกว่า ซื่อเซียงเคยพบซางขงเจี๋ยด้วยหรือ เหตุใดเขาจึงไม่ทราบ ใจของซื่อเซียงต้องการให้เวลาเดินช้ากว่านี้ หรือหยุดนิ่งไปเลยก็ได้ นางเหนื่อยล้าจนไม่ต้องการพบเจอคนที่เคยมีอิทธิพลกับตน ความรักของนางหนึ่งชาติมอบให้เขา ชีวิตของนางก็มอบให้จนสิ้น การจะลบลืมรักนั้นใช่ใช้เวลาเพียงแปดปีก็หมดสิ้นเสียเมื่อไร ต่อให้ผ่านไปยังอนาคตอันยาวไกล นางก็ไม่เคยได้รักผู้ใด ตะกอนซึ่งตกค้างจากอดีตชาติ จึงยังคงคละคลุ้งอยู่ไม่ขาด แต่สายธารไม่หยุดไหลฉันใด เวลาก็ไม่หยุดเดินฉันนั้น ไม่นานร่างเล็กก็ก้าวเข้ามาประจันหน้าคุณชายทั้งสองท่าน คารวะองค์หญิงห้า คุณชายสกุลซางทั้งสองโค้งตัวคารวะองค์หญิงน้อยพร้อมกัน ซื่อเซียงยอบกายรับ ใต้ฝ่ามือที่กุมกันใช้เล็บจิกเนื้อเอาไว้ไม่ให้สั่น การพบเจอคราวนี้เร็วเกินกว่าจะทันตั้งรับ นางเองก็เป็นเพียงปุถุชนคนธรรมดา ที่เคยมีความรักครั้งหนึ่งกับชายตรงหน้า แม้ปากจะบอกว่าเคียดแค้นเขานัก แต่ก็ยังไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกหน่วงภายในส่วนลึกของจิตใจได้ หนึ่งชีวิตที่ทุ่มเทไปเพื่อชายตรงหน้า ใช่เพียงแปดหนาวก็ผ่านพ้น แม้จะเตรียมใจรับไว้ตั้งแต่แรกว่ามีบางอย่างผิดแผกกว่าชาติก่อน ทั้งซางหยางเจี๋ยผู้ไม่เคยเจอในช่วงเวลานี้ กระทั่งหมอเทวดาที่เคยผ่านพบในช่วงสุดท้ายของชีวิต คนเหล่านี้ล้วนปรากฏเบื้องหน้านางอย่างชวนให้ฉงนยิ่งนัก การเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งของสกุลหลิน ท่าทางจะกระทบไปสู่หลายสิ่ง ทว่านางไม่คิดว่าซื่อเซียงในวัยแปดปีจะได้พบกับซางขงเจี๋ย ชาติก่อนกว่านางจะได้พบบุรุษผู้นี้ ก็ตอนเติบใหญ่แล้ว เขาคือสหายร่วมรบผู้หนึ่งที่ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ ต่อมานางจึงวางใจมอบชีวิตไว้ในอุ้งมือของเขา ก่อนจะถูกเขี่ยทิ้งอย่างไม่ไยดี ชีวิตหนึ่งนางมีเขาเป็นแสงตะวัน คอยฉุดรั้งออกจากเงามืดอันแสนอ้างว้าง เขาคือครอบครัวคนเดียวที่นางมี สิบกว่าปีที่อยู่ร่วมกันมา แม้สุดท้ายจะจบลงด้วยความทรมาน แต่เขาก็ยังเป็นที่ยึดมั่นเพียงหนึ่งเดียว ซื่อเซียงไม่ใช่ไม่แค้น แต่นางก็ยังรัก หัวใจคนเรามีเพียงหนึ่ง ความทุ่มเทก็มีเท่านั้น บางครั้งอาจจะด้านชาไปบ้าง แต่ความผูกพันที่เคยผ่านใช่ว่าหมดสิ้น สำหรับซื่อเซียงในชาติก่อน ซางขงเจี๋ยสำคัญยิ่งกว่าชีวิตตน เพื่อช่วยเขา นางใช้เลือดเนื้อเข้าต่อสู้ กี่คราวที่บาดเจ็บสาหัส เพียงอ้อมกอดเดียวก็สามารถเยียวยาได้ องค์หญิงห้าเพียงแค่ต้องการความรักจากใครสักคนเท่านั้น น่าเสียดายที่คนผู้นั้นไม่ได้จริงใจกับนาง ถึงอย่างนั้นความทรงจำที่เคยมีเขาอยู่ คือทั้งชีวิต นางจะสามารถตัดมันได้เพียงไม่นานหรือ สำหรับซื่อเซียงแล้ว ซื่อเยี่ยนคือคนที่นางแค้นเคืองอย่างแท้จริง พี่ใหญ่ผู้นั้นในช่วงสุดท้ายของชีวิตได้ปลดหน้ากากแสนดีออก ทำให้นางทราบว่าซื่อเยี่ยนไม่เคยเห็นตนเป็นน้อง เป็นแค่ขยะชิ้นหนึ่งเท่านั้น ทว่าซางขงเจี๋ยต่างออกไป เขาไม่เคยยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อลูกของนางกับเขาถูกจับกระชาก ไม่ได้อยู่ที่นั่นยามร่างของนางถูกบรรจุลงโลงศิลาเพื่อเคลื่อนศพ นางไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ใด แม้จะหวังให้เขามาช่วย ทว่าก็เป็นเพียงความหวังอันเลือนลางเท่านั้น นางเพียงแค่ผิดหวัง ครั้งแล้วครั้งเล่า ค่อยๆสะสมและจบลง ยามนี้หัวใจของนางไม่ได้เต้นให้กับบุรุษผู้นี้อีกแล้ว แต่เมื่อพบเขา ความทรงจำในอดีตพลันทะลักเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง ไม่รักแล้วไม่ได้หมายความว่าไม่ผูกพัน ครั้นซื่อเยี่ยนยังไม่ก้าวเข้ามา ชีวิตของนางก็ปกติดี แต่นางไม่ได้ต้องการหวนกลับไปอีกแล้ว ความเจ็บปวดนั้นเกินกว่าจะรับเอาไว้ นางทุ่มให้เขาหมดใจ แต่เขากลับให้เพียงเศษเสี้ยวหนึ่งกลับคืน หากซื่อเซียงแค้นซื่อเยี่ยนเพราะอีกฝ่ายพรากทุกอย่างไปจากนาง นางก็แค้นซางขงเจี๋ย เพราะเขาแจกจ่ายความรักของตนอย่างเท่าเทียม ความรักของซางขงเจี๋ยตั้งอยู่บนผลประโยชน์ของตน เพราะผู้ที่เขารักที่สุดคือตัวเอง สตรีทุกนางที่อยู่เคียงข้างก็เป็นแค่ไม้ประดับ บ้างเป็นโล่ บ้างเป็นบรรณาการที่สุดท้ายจะส่งออกไปรับความตายในรูปแบบแตกต่างกัน หน้ากากคนดีของเขาชวนให้สตรีลุ่มหลง คำหวานของเขาก็หลอกล่อให้พวกนางติดกับ สุดท้ายจึงถูกเส้นใยรัดเอาไว้ไม่ให้หน่ายหนี ต้องพันธนาการทั้งชีวิตอยู่ภายในรังอันไร้ทางออก ซื่อเซียงหลบหนีออกมาด้วยความตายของตน ท่ามกลางความรู้สึกผิดหวังที่เคยไว้ใจ เขาเคยร่วมมือกับนางเข่นฆ่าศัตรูมากเท่าไร สหายของนางก็สิ้นใจตายในมือของเขามากเท่านั้น ใต้หล้านี้แม้นรักมาก แต่ก็ต้องตื่นเมื่อเผชิญกับความเป็นจริง นางไม่อาจเป็นนกปีกหักที่กลับไปให้เขาโอบอุ้มครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อรักษาตัวเสร็จก็โบยบินเพื่อแว่นแคว้นของเขาต่อ สุดท้ายความรักอันบอบบางก็ค่อยๆแตกสลาย นางรู้ว่าตนไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้นาน แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมาสิ้นใจเพราะซื่อเยี่ยน ชาติก่อนนั้นเหนื่อยนัก ชีวิตในชาตินี้ก็คงไม่ต่างกันเท่าไร หมากที่วางลงไปแล้วยังต้องเดินต่อ ไม่ว่าอย่างไรชาตินี้ก็ลิขิตให้นางกับเขาเดินกันคนละเส้นทาง ท่านอยากได้แผ่นดิน ข้าก็จะให้ แต่ข้าจะไม่ให้ประชาชนของข้า ข้าจะให้เพียงแค่แผ่นดิน ซึ่งเนืองนองไปด้วยเลือดของท่านเท่านั้น ครั้งนี้ซื่อเซียงต้องการชดใช้ทุกชีวิตที่เคยสละเพื่อตน ชาติที่แล้วพวกเขาต้องตายอย่างสูญเปล่า หลายครอบครัวต้องสูญเสียเพื่อสตรีโง่งมผู้นี้ ชาตินี้นางจะต้องเข้มแข็งขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีก หนี้แค้นนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อตน แต่เพื่อปวงประชาที่สิ้นใจกลายเป็นผีเฝ้ากำแพง คบไฟไหววูบ ลมหนาวพัดมาอีกระลอก ส่งความรู้สึกเสียดแทงไปถึงผิวกายของเด็กหญิง ทั้งที่นางห่มชุดคลุมตัวใหญ่ ผมที่เคยเปียกหมาดยามนี้แห้งไปบ้างแล้ว ถึงอย่างนั้น นางก็รู้สึกตัวรุมๆ คงต้องกลับไปพักโดยเร็ว คุณชายทั้งสองไม่ต้องมากพิธี ซื่อเซียงไม่กล่าวมากความ นางไม่อยากยืนอยู่ตรงนี้นานนัก ยิ่งไม่ต้องการจะพูดกับคุณชายสกุลซางทั้งสอง อากาศยามนี้เย็นนัก องค์หญิงมิสู้ให้กระหม่อมไปส่งพระองค์ ข้อเสนอของซางขงเจี๋ยทำให้ซื่อเซียงเผลอก้าวถอยหลัง เขาไม่ได้ลวนลาม ไม่ได้ขยับร่างกายส่วนใด แต่นางกลับรู้สึกว่าวาจานั้นคุกคามจนไม่อาจรับ น้ำเสียงของเขาหลอมรวมกับความทรงจำชาติก่อน ทำให้นางได้แต่หวนคิดถึงความรักอันโง่งมของตน หากหนีได้ซื่อเซียงย่อมวิ่งไปแล้ว ในตอนนี้นางยังไม่พร้อมสัมผัสสิ่งใดที่เป็นเขาทั้งสิ้น ยามนี้นางสิ้นไร้เรี่ยวแรงเกินกว่าจะต้องมาปั้นหน้าสนทนากับเขาอีก ท่าทางเช่นนั้นซางขงเจี๋ยมิได้นำพา ทว่าซางหยางเจี๋ยได้แต่เก็บมาครุ่นคิด องค์หญิงห้าผู้นี้แม้แต่กับจักรพรรดินางยังกล้ากล่าววาจา แต่กับน้องชายของเขาท่าทีของนางดูประหลาดยิ่ง เราไม่ได้ออกจากตำหนักมานานนัก จึงอยากค่อยๆเดินกลับ เราองค์หญิงขอขอบใจในน้ำใจของคุณชายรอง แต่คงต้องปฏิเสธ คำปฏิเสธของซื่อเซียงทำให้รอยยิ้มของซางขงเจี๋ยแข็งค้าง คุณชายรองสกุลซางคือผู้ใด ต่อให้บิดาไม่อยู่แล้ว สกุลซางสายรองก็ยังไม่สิ้นไร้ไม้ตอก เขาเป็นถึงหนึ่งในคุณชายที่หลายสกุลวางไว้เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งให้กับบุตรสาว ซางขงเจี๋ยจึงไม่เคยถูกใครปฏิเสธมาก่อน กระทั่งองค์หญิงใหญ่หรือองค์หญิงสี่ เมื่อพบเขายังต้องแอบชายตามอง แต่องค์หญิงน้อยผู้นี้กลับไม่นำพา นางทำราวกับการเดินกลับท่ามกลางอากาศหนาวเย็น ดีกว่านั่งเกี้ยวที่มีเตาผิงอันอบอุ่นกับเขา คุณหนูมากมายเพียงใดต้องการโอกาสนี้ แต่องค์หญิงผู้นี้กลับไม่ยินดีคว้าไว้ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดซางขงเจี๋ยจึงรู้สึกประหลาดนัก ราวกับบางสิ่งที่สำคัญกำลังหลุดลอย แต่ช่างเถิด เมื่อนางไม่ต้องการ เขาก็จะไม่ย้ำ เช่นนั้นกระหม่อมต้องขอตัวก่อน คุณชายรอง เดินทางปลอดภัย ซื่อเซียงไม่ได้สนใจยามอีกฝ่ายก้าวเท้าขึ้นเกี้ยว เด็กหญิงหันไปหาบุรุษอีกหนึ่งที่ยืนฟังนางกับน้องชายของเขาสนทนาราวกับไม่มีตัวตน เมื่อเกี้ยวของซางขงเจี๋ยค่อยๆลับไปจากสายตา ซื่อเซียงจึงหันมาสนทนากับว่าที่ซางโหเมื่อเห็นว่าเขาไม่ยอมขยับขึ้นเกี้ยวสักที นางเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว ขอนางกลับไปพักผ่อนได้หรือไม่ แม้ในใจจะลอบสบถ แต่วาจาที่เปล่งออกมานั้นตรงกันข้าม หากท่านยังไม่กลับ เช่นนั้นข้าคงต้องขอลา คุณชายใหญ่ เดินทางปลอดภัย กระหม่อมก็ขอให้องค์หญิงเสด็จกลับโดยปลอดภัยเช่นกันพะยะค่ะ อย่าได้ไปหกล้มที่ไหนเข้า บ่าวไพร่ไม่มีให้รับใช้ กลัวจะหายารักษาไม่ทันเอา ผู้ถูกปรามาสกำลังจะอ้าปากสวนกลับ ทว่าสายตานางพลันรับภาพอะไรไม่ได้นอกจากสีดำ เด็กหญิงรู้สึกว่ามีผ้าผืนใหญ่คลุมกายอยู่ เมื่อดึงลงจนมองเห็น จึงพบว่าสิ่งที่อยู่ในมือตนคือผ้าคลุมตัวหนาของพี่ชายท่านนั้น แม้นึกอยากบริภาษเขาสักเท่าใด แต่เกี้ยวซึ่งถูกหามออกไปไกลก็ยากเกินกว่าจะวิ่งตาม ซื่อเซียงสะบัดชุดคลุมขนสัตว์ตัวใหญ่คลุมร่างของตนเอง แล้วค่อยๆเดินจากไป ชุดคลุมตัวนี้อุ่นนัก ไอร้อนจากร่างของบุรุษยังคงตกค้างอยู่ แต่ทั้งที่สะบัดคลุมตั้งแต่ศีรษะแล้วความยาวยังลากเท้า ไม่ทราบว่าพี่ชายผู้นั้นตัวใหญ่เกินไปหรือนางตัวเล็กกันแน่ ซื่อเซียงถอนหายใจขณะค่อยๆแบกเสื้อคลุมหนากลับตำหนัก ในใจก็ภาวนาขอให้ถึงตำหนักแล้ว ชายผ้าผืนนี้จะยังอยู่ดี ไม่เช่นนั้นนางคงต้องชดใช้ให้ซางโหไม่น้อย นางยิ่งไม่ค่อยมีของมีค่าอยู่ด้วย หวังว่าพี่ชายผู้นั้นจะไม่ตระหนี่มากนัก ถ้าหากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่องนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง FengSha Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ